สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาพบกับเกม Garry's Mod กับ map Nightmare House นะครับ ซึ่งอ๋อนี่มีไฟฉายด้วยครับโอ้โห ซึ่งก็จะมาสำรวจบ้านก่อนที่จะเข้าบ้านกันนะครับ ซึ่งก็แม่งแม่งถือแม่งถือหมัดเลยเฮ้ยถืออะไรดี ถือนี่ว่ะ เออ ซึ่งดูจากลักษณะนะครับนี่น่าจะเป็นหลุมศพนะครับดูก็ใครใครๆก็รู้ว่าเป็นหลุมศพ ดูจากลักษณะครับอันนี้ก็หลุมหลุมศพลูก ศพ ลูกอะไร ลูกท้อไม่ใช่ อะไรวะ อันนี้หลุมอันนี้หลุมศพลูกนี่ก็ลูกก็แต่นี่คือนั่น นี่คือเมียอันนี้ก็หลุมศพลูกเมียน้อยนี่นี่หลุมศพ ลูก เอ้ยไม่ใช่หลุมศพลูกเอ้ยชิเม่งอะไรวะหลุมศพเมีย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 น้อยเออ นี่หลุมศพคนใช้เออ นี่หลุมศพ แม่พ่อนี่หลุมศพอ่าหลุมศพ หลุมศพใครไม่รู้อ่า ผัวน้อยอ่าผัวน้อย อ้าวเอ้ยชิบะอู้มันเสียงอะไรวะอู้ อ๋อเสียงนี่อ๋อฮอเพิ่งรู้เนี่ย อ๋อดูดได้ จริงเลยโอ้ เข้าห้องดีป่ะ นี่เตรียมอาวุธเราต้องเตรียมอาวุธไปด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราอาจจะโดนอะไรก็ได้ก็ได้ก็ได้นะครับ โอ้ อาวุธก็หายไปแล้วโอ้โห ตรงกลับคืนมา กลับคืนมา กลับมาหน่อย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกา กาอือกาดับเรียบร้อย มาขึ้นขบวนกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าบูเดโอ้โห เฮ้ยเวดี้ เอ๊ะอะไรเนี่ย เอาแม่งเอาเอาจะเอาเอาหายไปเลย ประตูเว้ย ใครแม่งเป็นเมนมาล่าแถวนี้วะฝ่ายตอนนั้นน่าแบบว่าอะไรวะ อะไรวะเมียน้อยโดนเมียหลวงขังอยู่นอกบ้านพอดีเป็นเมนไม่ได้ใส่ผ้าอนามัย ท่วมเลยโอ้โห เราต้องตามรอยเลือดไหมครับเอาแม่งไปได้แค่นี้นี่อะไรวะเอาแม่งหายไปแกโอ้โหนี่อะไรวะ โอ้ยเยสไอ้ชี้แม่งตัวอะไรวะนี่เมียน้อยไอ้ชี้แม่งสองเมียน้อยโอ้ my god อันนี้น้อยกว่า แม่งมันใจรู้มันตบหลังข้าพเจ้าไปเนี่ยโอ้ โอ้เอามาหาหาอีก เออเอาไป ไปดีกว่า มีทางอะไรวะ ไม่พัง จะยิง โอ้ จะบุดโอ้โอ้ my god เอาไอ้ซ่ากูจะขึ้นไปยังไงวะ แม่งเสียงเกมหลอนวะ เตรียมอาวุธขึ้นมาดีกว่า ไอ้ชี้แม่งไม่จ่ายค่าไฟด้วยโอ้โห อาจารย์ เออน่ากลัว ไม่แล้วเราเคสเลยต้องเคสไปครับ ห้องน้ำ โอ้โหแม่ง มึงตายมึงตายเออตายอือหือเอ้ยใช่เจ็บอู้ เออ วู้ แม่งร้องกรี๊ดเลย ใช่เจ็บโอ้จ้า เออกินเห็ดแคบบอเห็ดแคบ ไปครับไปครับอุ้ยชิแม่ง ขวาร้ายซ้ายเหมือนกันไปทางขวาก่อน เฮ้ยชี้มันห้อง ไม่มีอะไรไปดูซ้ายบ้าง ล็อกว่ะแม่งไม่แม่งไม่ฟังอินดี้หรอวะแม่งฟังแกล็อก อุ้ยแม่งเห็ดแคบอะไรวะแบ็คเฮดแคบเฮดเฮดแคบดำ ใครแม่งเอาบึงไปซ่อนไว้ข้างบนวะแม่งโอ้โหแม่งเมียน้อยแน่นอน เฮดแคบโอ้โหเก็บแบบใหม่วะ โอ้โห อาจารย์โอ้ อืม แม่ง ตกใจ เฮดแคบเหรอ โอ้ยแม่งมาไม่ขยับอู้เมาข้างอู้ เอออะไร อุ้ยอืม ไปตูหลังไปไม่ได้ มันไม่มีประตูนี่หว่าโอ้หลอน นี่ก็นะโอ้โหแม่ง ซ้ำกันใหญ่เลยเนี่ยซ้ำกันจงโหแม่ง ไหลอะไรเลือดเอ้ยโอ้ อ้า ชิแม่งเด้าอย่างนั้นเลยวะอุ้ย อ้า ตบตูดหน่อยตบไข่อื้อหลับ โอ้โห โอ้ ไปดีว่ะ อ้าวดีไม่ได้เด็กหรอก เออ ไม่ได้เด็กหรอก อ๋อประตูห้องนี้ อ้า ไม่ตายวะ อู้ ให้เข็บ โอ้โห โอ้ปืนลั่นปืนลั่นอ่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันไม่ตายอีกไม่ตาย เอาไปกิน เออ เฮ้ยแคบ เออ อ๋อหน้าไม้มาแทนน่าจะดีว่ะไปครับ เชี่ยมอย่างนี้เอาปืนพกมา เฮ้ยก็งงตั้งนาน เชี่ยห้องเป็นไงวะ เฮดแคบอ่ะเฮดแคบ เฮดแคบมึงขายาก อืม โอ้เออเบอร์เบอร์ แม่งนอนแม่งโดนซ้ำตายโอ้โห เฮ้ย ใครเปิดประตูวะเมื่อกี้ อ้า โอ้ โหใจ เฮ้ยเก็บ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  เฮดแคบเหรอเฮดแคบเหรอแม่ง เฮดเอาเฮดแคบ เจาะหัวอีกโอ้โหแม่ง เปิดไม่ได้ไปนี้ จบเออหลับ จบเอออุ้ยเออหลับ เอ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยแคบ แม่งนี่มัน map headcrab แม่ง map อะไรวะแม่ง headcrab เลยแม่งโคตรเยอะเลย โอ้แม่ง headcrab เนี้ยไอ้เชี่ย headcrab เว้น headcrab เว้น โอเคไม่เฮ้ยแม่งแหลก นี่กูตายอ่ะกูตายจ้ะ โอ้แม่งฮิวกัน ฮิวฮิวฮิว ฮิวไหนวะฮิวนี่ฮิว อืมโดบยา โดบยา อืมโดบยาครับ อืมโดบยาแค่นี้พอไป ไอ้ชินี่แม่งล้างเว้นเอ้างั้นเดียวตายเลย อ๋อ เห็นไหมดอนล็อกอ้าวอู้ อย่าให้แคบไม่แคบอย่าให้แคบ หลับคา เฮ้ยมันจะ เสียงตายวะ ว้าวว้าว อืม โพชั่นเฮดแคปอืม ประตูนี้นะ โอ้โหแม่งทางขึ้น มันไม่มีทางขึ้นไม่ใช่แม่ง อ้า ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยแม่งแผ่นดินไหว อ้า แค่นี้ เชี่ยแม่งน่ากลัวโอ้ อะไรอะไรฮะ เชี่ยใครขำวะ เชี่ย ทางนี้ว่ะ อืม แม่งหน่อยไปถึงว่าโอ้โหแม่ง โอ้โห เฮ้ยจะจะอึ๊บ อะไรวะ เฮ้ยแคบอู้ไม่ใช่แคบซอมบี้ รีบเลยนะรีโหลดกันแม่งโคตรชิวอะโอ้โห เออ เอาเอาเฮดแคปเฮดแคป ไปทางไหนวะเอาแม่งเห็นโบแม่งแมปที่สาม ตัวท้ายหรือเปล่า ไปไงวะ อ้า เฮดแคปหูโคตรเยอะ เออเฮดแคป แม่งจุ่มจุ่มเฮดแคปนี่ว่ะ รู้ประตูนี้นอน เอาไม่ใช่ ไหนวะประตูไหนวะ ข้างล่างนี่ ตรงนี้ว่ะ เชี่ยมันล็อกมันทางตรงด้วย อ้า อู้ อ้า อู้ อู้ เชี่ยขนลุก ยังไม่ตายโอ้โห เออรับ ชี้นี่แม่งมึงขว้างเลยเหรอ ชี้นี่ก็แหวนไวจังเลย โอ้ยแม่งมาแล้วจิ๊บ เออเออ เจ๊เฮดแคปเฮดแคปเฮดแคป ไอ้ชี้แม่งกินตัวอะไรวะ ไปไปไป ตัวแล้วอ้าโอ้โห ไปไปไปหนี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  กลับบ้าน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  กลับบ้าน ไปแล้ว อ้า โอ้ คุณสามารถมาจากรอดจาก Nightmare House ได้ จบ โอ้ my god นั่นจบแล้ว โอเค โอ้แม่ง map นี้สร้างโดยไอคนนี้ครับ ผมว่าผมพอเห็นเหอะแม่งเสียวโอ้โห แล้ววันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับผมตัดแค่ฉากที่ผมตกใจนั่นแหละโอ้ see you แล้วเจอกันคลิปหน้านี้ครับโอ้บาย